รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เบอร์เดย์ไลท์นิตยสารซีแม็กค่ะเมอร์เซเดสเบนมาสด้าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการออตโตจามฮอลิเดย์นะคะ พบกับโอหิชันเคยทางโมเดิรไนทีวีค่ะแล้ววันนี้เราพบกัน7เมษายนตรงกับวันหยุดชดเชยวันจักรีนะคะและแน่นอนว่าวันนี้นะคะรายการของเราก็ยังคงเป็นรายการที่นําเสนอในช่วงของวันหยุดแต่ว่าจะทําให้วันหยุดของคุณผู้ชมนั้นไม่ใช่วันหยุดที่เป็นวันหยุดธรรมดาาอีกต่อไปเพราะว่าวันนี้นะคะในรายการโอเองก็มีความพิเศษนํามาฝากโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของโลกแห่งนวัตกรรมทางด้านยานยนต์แล้วก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าโอและทีมงาน ค่ะคุณผู้ชมนะคะมาพบกับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่35ตามโอ๊คเข้าไปดูข้างในดีกว่าไม่เอ่ยว่าค่ายรถยนต์ต่างๆนั้นเขาจะมีอะไรพิเศษพิเศษนำมาโชว์กันบ้างพร้อมหรอยังถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย ชมคตอนนี้โอ๋พาคุณผู้ชมมาที่บูธของมาสด้านะคะก็แน่นอนว่าทุกครั้งที่มาเยี่ยมเยือนในส่วนของบูธมาสด้เองก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษนํามาฝากแล้วตอนนี้โอก็อยู่กับพี่สูนะคะคุณสุรีทิพย์ละอ,องทองโฉมทองดีรองประธานบริหารบริษัทมาสดาส้าเซอประเทศไทยจำกัดสวัสดีคะ่ะเจอพี่สูทุกครั้งก็จะสวยทุกครั้งเลยแล้ววันนี้ ที่โอ้โหรู้สึกว่าสะุดตาม,มากๆก็คือคอสตูมพี่ซูกับรถยนต์มาส d a 3ข้างหลังแบบว่าเข้ากันบบเข้ากันลระบอกสีใหม่ของมสาส d a 3มค่ะ,คะชื่อว่าสีโซเรสค่ะ,คะเป็นสีสีแดงที่เราใช้ในการเปิดตัวรถมสาส d a 3สมค่ะ,คะรูปลักษณ์ที่ออกมาแบบแบบนี้สิ่งที่มันเติมลงไปให้เต็มมากขึ้นกว่าเดิมคืออะไรบ้างคะค่ะก็คือรถคันนี้มีครบทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ที่เป็นตีมการออกแบบของโคโดนะคะภายในนะคะก็คือมีอุปกรณ์ที่เทียบขั้นกับรถยุโรปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็นจอที่เราเรียกว่าเป็นเซ็นเตอร์ดิส y ยนะคะมีปุ่มคอมมานเดอร์นะคะเซ็นเตอร์คอมมานเดอร์ซึ่งรถยุโรปท่าจะเห็นนะคะแล้วก็มีอีก2เทคโนโลยีที่อยู่ในรถคันนี้นะคะนอกจาก Sky Active แล้วก็ดีไซน์โคโดแล้ว ก็ยังมี MZT Connect นะคะ MZT Connect ก็คือการคอนเน็กชื่อมต่อกับโลกออนไลน์นะคะจากการที่เราสอบถามกับลูกค้านะคะลูกค้าชอบที่สุดก็คือเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า i Active Sense นั้นถ้ามีรถมาจากข้างหลังนะคะรถก็จะเตือนคนขับว่ามันจะมีรถมาในระยะที่อันตรายอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่าในการขับในเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอาจจะโมเตอยุ่งหาของหรือว่าลืมผู้หญิงท่านผู้หญิงอาจจะแต่งหน้าทาปากนะคะ,ะ,ะนั้นอาจจะไม่ได้หยุดรถขณะที่รถเคลื่อนตัวไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเบรกให้อัตโนมัติค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาในงานโมอเตอร์โชว์แต่ว่าอยากจะไปสัมผัสกับ,กบเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะคะแล้วก็นวัตกรรมที่ก้าวหน้าด้วยการออกแบบที่ไม่หยุดนิ่งของทางมาสด้าเนี่ย อยากให้พี่สูเชิญชวนค่ะโชว์รูมทั่วประเทศของเราตอนนี้มีกี่แห่งยังไงคะพี่สูค่ะตอนนี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะ150แห่งะนะคะซึ่งในกรุงเทพก็มีอยู่ประมาณ40แห่ง ะะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกจังหวัดอนะคะ่ะเรามีโชว์รูมอยู่นะคะถ้าท่านอยากจะชมรถประสาทใหม่หรือรถอื่นรุ่นอื่น,น,นต่างๆท่านสามารถเข้าไปที่โชว์รูมได้แล้วก็เป็นแคมเปญเดียวกันกับที่ที่ในงานนี้เหมือนกันนะคะ,ะนะคะโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสุริทิพย์ละองทองชมทองดีค่ะรองประธานบริหารบริษัทมาสด้าเซอ์ประเทศไทจจำกัดน,นะคะที่ได้มาพูดคุยกับเรานะคะในบูธเก๋ๆเ,เท่ๆ,ๆของทางมาสด้านี้นะคะขอบพระคุณพี่ซูด้วยค่ะ,อะขอบคุณค่ะ น,นี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธของอีซูซูค่ะมาร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของเรานะคะคุณจิรายุทธค่ะผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลล์จำกัดสวัสดีค่ะนะคะโอ้โหมาเยี่ยมยืนที่บูธของอีซูซูครั้งใดโอก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์เองนี่นะคะคอนเซปต์ของการเปิดตัว แล้วเห็นบอกว่าเปิดตัวเป็นบูธแรกในงานด้วยอลังการมากๆคอนเซ็ปเป็นยังไงคะปีนี้คอนเซ็ปก็จะเน้นว่าเป็นเรื่องของไฟ super daylight นะครับก็หมายความว่ามันเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันเป็นมาตรฐานใหม่ที่รถยุโรปใช้ก่อนก็หมายความว่าเวลาขับรถไปผู้สัญจรร่วมทางจะเห็นว่ารถคันนี้มาแล้วมันก็จะแบบปลอดภัยด้วยกันโอ้เห็นบอกว่าอย่าง mew x เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยร้อนแรงมากๆอย่างตัวที่เป็นตัวแรงที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่สีคะก็มีทั้งหมด5สีนะครับตัวที่ว่าสีหลักๆก็จะเน้นที่ส จะเป็นสีที่คล้ายๆกับรถยุโรปนอกจากนี้แล้วค่ะยังมีส่วนอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะในส่วนของรถที่เรางัดเอามาโชว์ลูกค้าในงานมอเตอร์โชว์ก็อยากจะเน้นครับว่าในส่วนของรถตอนครึ่งนะครับก็ตอนนี้เรามีความคุ้มค่าตรงที่ว่าเป็นรถที่ขับสนุกทุกวันนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตก็ใช้รถอียสุรุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่นะครับที่เป็นตัวดีแมปส์วเอร์ไลน์เนี่ยเยอะมากยังไงสุดท้ายนี่อยากจะให้คุณเชริยุทธได้เชิญชวนแฟนๆค่ะได้ไปลอง เยี่ยมชมโชว์รูมทุกโชว์รูมทั่วประเทศของอีสุสิของเรามีทั้งหมดกี่โชว์รูมนะคะตอนนี้มีประมาณทั้งหมด325แห่งทั่วประเทศไทยครับก็อยากจะเน้นครับว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมางานมอเตอร์โชว์ก็ไปที่โชว์รูมผู้จำหน่ายอีสุสทั่วประเทศเอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณจิรยุทธ์ค่ะผู้ช่วยผู้จัดการบริษัททรีเพชรอีสุสเซลจำกัดนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ ของบูธอิสุสค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่างานนี้จัดเต็มในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่35นี้ก็เลยทีเดียวนะคะและแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดชาดสำหรับใครที่เป็นสาวกผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ประเภทหรูหราระดับพรีเมียมลักชูรี่คันเนี่ยนะคะกับรถยนต์สัญชาติเยอรมันอย่างเช่น m e r c e d e เ b e n z นค่ะไปสัมผัสดูนวัตกรรมใหม่ๆของ m e r c e d e เ b e n z นกันนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจช่วงหน้ากลับมาพบกับโอต่อในรายการข o าวตั a จักรบริษสักครู่ค่ะ let รีเด์ทางโมเดิร์นไนทีวีกันต่อนะคะยังคงอยู่กับโอแล้วก็เราไปถึงบรรยากาศของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่35ข้างๆโอนี่ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะตามสัญญารถยนต์สัญชาติเยอรมันอย่าง Mercedes- b e n z นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในรุ่นอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีรุ่นไหนหน่าสนใจของค่ายนี้จะมีความหรูหราอลังการนะคะแล้วก็สุดยอดมากขนาดไหนไปชมอีกหนึ่งเทคโนโลยีของ Mercedes- Benz และความสวยงามของรถยนต์ในรุ่นต่างๆของ Mercedes- Ben z กันค่ะ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดในฐานะที่เป็นผู้นำตลาดรถหรูในประเทศไทยก็ยังคงมุ่งเน้นนำเสนอรถยนต์ที่หลากหลายและตอบสนองทุกความต้องการและทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะบูธของ Mercedes-Benz จัดขึ้นภายใต้ปรัชญาที่มีชื่อว่า the best or nothing ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงองค์ประกอบของความเป็น Mercedes-Benz ใน3ด้านหลักๆนะคะก็คือความสมบูรณ์แบบหรือที่เรียกกันว่า perfection ความงดงามน่าลหลงไหลหรือที่เรียกกันว่า fascination แล้วก็รวมไปถึงความรับผิดชอบหรือว่า responsibility ค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์ให้ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและยังคงไว้ซึ่งความรูหลานั่นเองนะคะ โดยไฮไลท์พิเศษของ Mercedes-Benz ในปีนี้ก็คือการนำเอายนตรกรรมใหม่ล่าสุดถึง2รุ่นเป็นครั้งแรกในอาเซียนเพื่อที่จะให้คนไทยได้ยนโฉมเร็วขึ้นในระยะเวลาใกล้เคียงกันกับตลาดต่างประเทศโดวยวเราจะเริ่มกันที่การเปิดตัวของ The New C-Class โฉมใหม่ที่ได้มีการปรับรูปลักษณ์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้ดูเป็นสปอร์ตป,ปราดเปรียวแล้วก็เร้าใจในทุกมิติซึ่งก็สามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิต โดยมีให้เลือกกันถึง2รุ่นก็คือรุ่น C250 AMG Dynamic และ C180 Exclusive ค่ะถัดมาที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นรถยนต์ในกลุ่ม Compact SUV Premium ใหม่ล่าสุดอย่างตัวนี้นั่นก็คือ The New GLA Class ซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกลำดับที่5ในกลุ่มรถยนต์ Mercedes-Benz ตระกูล SUV Sport Utility Vehicle ที่เข้ามาเติมเต็มพอร์ตโฟลิรถยนต์ในกลุ่ม Compact ค่ะ ให้ดูมีความหลากหลายและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นโดยรุ่นที่เปิดตัวในประเทศไทยนี่ก็คือรุ่น GLA 2 0 0 Urban นั่นเองค่ะตอนได้ช่ใหม่ของ G-Class เป็นยนตรกรรมออฟโรดระดับพรีมเมียมที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะในส่วนของรุ่นนี้โอชอบมากๆเขาบอกว่ารุ่นนี้นะคะเหมาะแก่การใช้งานในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยในยรุ่นของ S 3 0 0 Blue Tech Hybrid Exclusive และ S 3 0 0 Blue Tech Hybrid A MG Premium ที่ได้มีการผสมผสานแนวคิดนะคะในส่วนของการออกแบบให้มีความทันสมัยแล้วก็เฉียบคมงดงามน่าดึงดูดใจมากขึ้นและที่สัมพัญยังคงมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยล่ะคะ่ะ ที่อีกหนึ่งบูธนะคะที่มีความน่าสนใจไม่แพ้บูธไหนๆเลยก็คือในส่วนของิสันนั่นเองนะคะข้างๆโอ๋ค่ะผู้บริหารจากค่ายิสันนะคะขอต้อนรับนะคะคุณประภัสชัยชมค่ะจาก닛สันมอเตอร์ประเทศไทยสวัสดีค่ะคนะคะควันนี้ได้มาโอ้โหสัมผัสกับบูธของ닛สันบูธของเรานั้นมีความโดดเด่นยังไงคะคอนเซปต์ของบูธิสันเราใช้คอนเซปต์ที่ว่ายานยนต์ที่จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับทุกคน ีนี้นี่ต้องถือว่านิสสันมีรถที่มาจัดแสดงมากที่สุดก็คือ10รุ่นด้วยกันนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือรถที่ต้องถือว่ากระแสการตอบรับดีมากๆก็คือนิสสันจกเป,ปิดมาสัก4ี่เดือนทุกวันนี้ยังยังนี่เราก็มือฮากันไม่เลิกแมฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนนี่นะคะคาอยากจะมาสัมผัสกันนะคะในส่วนของนิสสันในงานโมอเตอร์โชว์แต่ถึงแม้ว่านี่นะคะงานโมอเตอร์โชว์จะจบลงไปแล้ว ก็สามารถไปสัมผัสรถยนต์ของนิสสันทุกรุ่นทั่วประเทศตอนนี้เรามีกี่โชว์รูมนะคะถึงวันนี้มี198โชว์รูมเกือบเกือบ200ก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการไม่ว่าจะเรื่องของการขายการบริการวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณประพัฒน์ชัยชมมากๆเลยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็หวังว่านิสสันก็จะยังอยู่ในใจนะคะของแฟนสาววงนิสสันต่อไปแล้วก็ผลิตเอารถยนต์ที่มีคุณภาพสมรรถนะที่ดีเยี่ยมมาให้พวกเราได้สัมผัสกันอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะขอบะคคุณ่ ตอนนี้นะคะโอ๋ก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธของ Ford ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าบูธนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบูธที่มีความน่าสนใจอย่างมากภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะคะและข้างๆข,ข,ของโอ๋ตอนนี้โอ๋ก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของทางค่าย Ford นั่นเองนะคะคุณรัฐการค่ะผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัท Ford ประเทศไทยจังการสวัสดีคะ่ะนะคะรอคอยมานานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ Ford e c o s p o r t นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วก็กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ กรแะแสตลอดของตัว Ford EcoSport เนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เปิดตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็นรถที่เหมาะ ในเมืองที่ผ่านมากระแสของฝ่าเฟสตา้ากมาแรงไม่เบาหเหมือนกันนะครับครับไปผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับใ,<ช>ในเรื่องของตัวเฟสต้าตอนนี้วิ่งอยู่ในถนนเยอะมากครับใช่นะคะจะไปดูตามโชว์รูมที่ต่างๆทั่วประเทศได้ไหมคะตอนนี้โชว์รูมฟอร์ดพร้อมทั่วประเทศครับไปที่โชว์รูมก็มีข้อเสนอเงื่อนไขนี้ให้พิเศษนะครับตอนนี้เนี่ยครับสาขาที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้130สาขาซึ่งเราแพลนไว้ว่าปีนี้เราจะมีทั้งหมด140สาขาทั่วประเทศครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะคที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้คุณรัฐการนะคะผู้บริหารจากบริษัทฟอร์ดนะคะประเทศไทยจำกัดค่ะขอบพระคุณค่ะ ะะที่ได้จัดเต็มค่ะสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่35นี้นะคะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมข้างๆโอตอนนี้มีหนุ่มหน้าตาหน้หนหนหนนนารักมากๆเลยเขาคือมิสเตอร์ฟาสต์โมนนั่นเองนะคะแต่ว่าสีสันภายในงานมอเตอร์โชว์ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศที่น่าสนใจของบูธไหนกันบ้างช่วงหน้ากลับมาในออเตอร์แจมพาริเดย์แล้วก็โอ๋ด้วยสักครู่ค่ะขอกอดอีกหนึ่งที เซเดสเบนมาสดาต้อนรับกลับเข้าสู่รายการออ t โตแสมพอลิเดย์ Holiday, ยังคงอยู่กับโอแล้วก็บรรยากาศภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่35นะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะโอและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความน่าสนใจของบูธไหนกันบ้างถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลุยกันต่อเลยค่ะ โะะอ๋ก็พาคุณผู้ชมมาที่บูธอลังการงานสร้างมากๆของทางค่ายฮุนไดค่ะแล้วก็มาอยู่กับทางด้านของนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์คุณอุย๋ยนะคะหรือว่าคุณสริทธิพรสกลรัตน์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่อุย๋ยนะคะโอ้โหมาที่ฮุนไดแต่ละครั้งโอ้โหก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างทุกๆครั้งเลยนะคะปีนี้มาเป็นคอนเซ็ปต์อะไรคะก็แน่นอนนะครับจริงๆแล้วอโมอเตอร์โชว์ปีนี้เขาก็มีธีมอยู่ที่ว่า รถสวยยานยนต์สะกดใจใช่ไหมครับเราก็ต้องนําเอารถที่เป็นไฮไลท์ขึ้นมามาโชว์กันด้วยการนํารถยนต์ฮุนได i40 ซึ่งเป็นรถฮุนไดที่พัฒนาขึ้นมาและออกแบบขึ้นมาเพื่อตลาดยุโรปโดยเฉพาะเราก็นําเอาคันนี้แหละครับมาเป็นรถไฮไลท์ถ้าเกิดว่ามางานมอเตอร์โชว์ไม่ทันละแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะไปชมโฉมรถยนต์รุ่นต่างๆฮุนไดไปได้ที่ไหนยังไงคะฮุนไดมีโชว์รูม2 4แห่งทั่วประเทศะนะครับแล้วโดยมีศูนย์ ศูนย์กลางของการซ่อมของประจำประเทศไทยอยู่ที่วิภาวดี64ริมถนนใหญ่เลยตรงนี้บอกได้เลยว่าคุณใดมั่นใจได้แล้วครับ โอ้โหชัดเจนเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะสนใจเรื่องราวดีๆของทางฮุนไดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทุกๆรุ่นก็สามารถที่จะไปชมได้นะคะทุกโชว์รูมทั่วประเทศะค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะผู้ร<อ>บะะ<อ>ร<อ>ิหารจากทางค่ายฮุนไดด้วยนะคะ<อ>คุณสิริพรสกลรัฐค่ะผู้จัดการนะคะอาวุโสฝ่ายการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอบคุณค่ะพี่อุ๋ขอบระคุณค่ะ ชมคะตอนนี้โอ๋พาคุณผู้ชมมาที่บูธของเชฟโรเลตนะคะมาพูดคุยกับผู้บริหารกันดีกว่านะคะว่างานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยเชฟโรเลตเขาจะมีอะไรดีๆงัดเอามาโชว์แฟนๆกันบ้างนะคะตอนนี้โออยู่กับคุณพิพัฒน์หล่อไกลเลอร์ผู้บริหารจากบริษัทเชฟโรเลตเซลล์ประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่ะโอ้โหมาที่เชฟโรเลตนะคะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าความเป็นแบบ ตายที่มีความบึกบึนความเป็นอเมริกันครั้งนี้นะคะคอนเซปต์ของการตกแตง่งบุดออกมาเป็นแนวไหนคะ<อ>เหมือนตามคอนเซปต์รถหรือเปล่าใช่ครับแน่นอนครับมันเป็นเป็น global campaign เป็น global concept ทั่วโลกนะครับที่เราเรียกว่า fine new roads นะครับลักษณะของ fine new roads ก็คือในส่วนของการมุ่งมั่นนะครับมีปริทานแรงกล้าที่จะมุ่งมั่นนําเสนอสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับรวมไปถึงในส่วนของการผลิตการบริการหลังการขายรวมไปถึงคุณค่าต่างๆนะครับที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองหรือที่อื่นๆทั่วโลก ทีนี้ค่ะในส่วนของคุณผู้ชมเองถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้มีโอกาสมาในงานมอเตอร์โชว์แต่ว่าเห็นบอกว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยเชฟเรเลตเองก็มีแคมเปญเด็ดๆนํามาฝากด้วยอย่างนี้ถ้าพลาดไปทํายังไงดีคะก็ไม่ไม่มีปัญหาครับในส่วนของแคมเปญของเชฟโรเลตเนี่ยนะครับในงานมอเตอร์โชว์นี่ก็คือแน่นอนครับหลากหลายแคมเปญน,นี้อยู่ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพิพัฒน์อย่างมากเลยที่ได้ให้เขียิมาร่วมพูดกับเราวันเดียวโอขออนุญาตไปรับรถเลยนะคะขอบคุณค ค่ะในวันนี้นะคะ o o n d b o o t t ของเรานะคะก็มาในแนวคิดนะคะ Drive to the n e x t e n j o y m e n t หรือนวัตก,กรรมแห่งความสนุกใหม่ในการขับขี่นะคะซึ่ง Honda านำเสนอยนตกรรมรวมทั้งสิ้น13รุ่นด้วยกันนะคะในบูธของเราไล่ไปตั้งแต่รถเล็ก Eco Car นะคะ Bio Bio m s s ไปจนถึงรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะสเตปว่าก้อน Odyssey มาครบเลยนะคะ แล้วก็ภายในงานนะคะเรายังมีรถไฮไลท์2รุ่นด้วยกันค่ะก็คือ Honda City ีใหม่นะคะที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ในรถยนต์ระดับเดียวกันนะคะรวมไปถึงซีวิคใหม่ที่เน้นความเป็นสปอร์ตรอบคันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ h o น da เองนะคะก็มีตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการครอบคลุมนะคะ191แห่งทั่วประเทศนะคะถ้าอย่างไรนะคะก็ขอเชิญชวนทุกโชว์รูมของ Honda ใกล้บ้านของทุกท่านนะคะมีรถยนต์ h o น d ้าให้เลือกหลากหลายรุ่นด้วยกันค่ะ เกาะอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่35เอาเป็นว่านะคะในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า,นาในรายการ โอดเและทีมงานเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบไหนแล้วก็แขกรับเชิญเป็นใครจะสนุกสนานมากแค่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดน,นะคะพบกันครั้งหน้าวันที่14เมษายนทาง m o d e r n i i h t v เวลาเดียวกันนี้แน่นอนนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆโอและทีมงานต้องลาไปก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีคะ่ะ